สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับ ตอนนี้อยู่กันในเกม Forza Horizon 4 นะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปทำ quest Festival Playlist เนาะ ตัวนี้นะครับฤดูนี้จะมี quest ที่ได้รถ FK8 ฟรีๆเลยนะครับผมว่าทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เลเวล 20 ขึ้นไปนะครับถึงจะทำ quest พวกนี้ได้นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็น quest ถ่ายรูปรถคันไหนก็ได้นะครับที่บ้านแกเบลนะครับผมบ้านแกเบลจะอยู่ด้านล่างของ map เลยนะครับ ตรงนี้เลยตรงนี้เลยนะครับบ้านหลังสีม่วงๆแล้วเขียนว่า The Gable นะครับ จากนั้นกด P เข้าโหมดถ่ายรูปนะครับถ่ายให้ติดทั้งบ้านทั้งรถเนาะ โอเคนะครับ เล็งดีๆเนาะ ตัวนี้เป็นสี quest ย่อยด้วย Carrera RS นะครับ911 นะครับผมเป็นคันนี้เนาะ1973 นะครับ quest แรกให้เอาคันนี้ออกมาขับนะครับแล้วก็จูนนี้นะครับวิธีโหลดจูนจะอยู่ขวาบนนะครับหรือว่าไปหาในช่องผมได้เลยนะพิมพ์ว่าวิธีโหลดจูนนะครับ2นะครับสะสม 12 ดาวจาก Speed Zone นะครับทำซ้ำที่เดิมนะครับจนครบนะครับ 12 ดาว แนะนำว่า Speed Zone มันจะเขียนชื่อด่านเลยนะครับมันเขียนว่า Speed Zone นะครับให้ไปทำตรงด่านนั้นนะครับมันวิ่งจากปลายทางฝั่งหนึ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ทำซ้ำๆสะสมไปจนครบ 12 ดาวนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นชนะรถ racing นะครับ3ครั้งนะครับผมทำด่านเดิมซ้ำได้นะครับผมกด ESC ออกมานะครับหา Creative Hub แล้วก็เข้าไปที่นี่ครับ Training Today นะครับให้เลือกด่านนี้นะครับ นี่เลยที่มันเป็นรูปธงสีฟ้านะครับกดเข้าไปได้เลยอันนี้จะเป็นรถ racing นะครับอันแรกจะเป็นด่านของตัว dirt นะครับก็ทำซ้ำนะครับ3ด่านเนาะแข่งครบ3ครั้งนะครับก็จบไปนะครับต่อมาเป็นของ dirt นะครับ4ด่านนะครับเหมือนกันทำวิธีเดียวกันเลยครับ ESC ออกมา Creative Hub นะครับ เข้าตรงนี้เลยสีฟ้านะครับ Training Today นะครับแล้วก็เลือกอันแรกนะครับผมตัวนี้จะเป็นด่านสีส้มนะ ก็เล่นให้ครบ4ครั้งนะครับ ใครหาไม่เจอเอาโค้ดตัวนี้ไปกรอกนะครับโค้ดด่านเนาะ ก็วิ่งตรงอย่างเดียวนะครับทั้ง2ด่านเลยวิ่งตรงอย่างเดียวนะครับไม่ต้องไปเลี้ยวตามบอทนะครับ ต่อมาเป็น quest แข่งกับบอทนะครับ2กับ3ตานะครับสีฟ้านำสีแดงนะครับผม รถที่ใช้เป็นคันนี้นะครับคิดว่าน่าจะเดิมนะครับน่าจะไม่ได้แต่งอะไรแล้วก็เข้าไปแข่งนะครับตัวนี้เป็นได้รถ Civic นะครับที่จริงข้ามมาเล่น quest นี้เลยก็ได้นะครับผม จุดสำคัญนะครับแพ้ชนะห้ามออกนะครับจะมีชิงมงกุฎนะครับส่งธงซอมบี้ไล่จับนะครับผมมี3ด่านเนาะแต่ว่าจะเล่น5ตานะครับห้ามออกเลยนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็น quest กระโดดไกลนะครับ220นะครับ ด่านกระโดดอยู่ตรงนี้นะครับผม จะอยู่บนเขาเนาะแล้วก็ใช้เป็นคันนี้นะครับหาได้จาก backstage นะครับหรือว่าร้านค้าประมูลนะครับ แล้วก็จูนนี้นะครับ ก็ขับไปเลยครับผมแล้วก็ขึ้นเนินกระโดดไปให้ได้220นะครับ ต่อมาเป็นตัว ทำ speed trap นะครับผมอยู่ตรงนี้เลยด่านอยู่นี้นะครับ วิ่ง289นะครับแล้วก็เข้า trap ตรงนี้ครับมันก็จะยิงความเร็วเรานะครับ ตัวนี้เป็น quest drift นะครับจะยากซะหน่อยนะ quest drift 128นะครับ120,000นะฮะแต้ม อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ใช้เป็นตรงนี้ครับ 240S นะครับผม แล้วก็จูนนี้ครับ ก่อน drift ทุกครั้งนะครับ ให้มาปิด traction control กับ stability นะครับ ในนี้ครับ ตั้งค่าแล้วก็ difficult setting นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ ตรงนี้เลยตรง traction control ปิดไป 2 อันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ครับให้เป็น manual นะครับ จะได้คุมเกียร์ได้ เราใช้เกียร์มันเกียร์3เกียร์4นะครับในการ drift นะครับ ก็กดค้างไปรถมันจะสะบัดเนาะให้เราแก้ทางรถนะครับ แก้อาการรถแล้วมันจะได้รถจะได้กลับเข้ามาทางเดิมนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปสอน drift อยู่นะลองไปค้นหาดูนะครับ คลิปสอน drift เนาะ ตัวนี้ก็ drift ให้ได้120,000แต้มนะครับ ก็จบไปนะครับผม รถมันก็จะส่ายไปส่ายมาอย่างเงี้ยเราแค่แก้อาการรถนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เป็นแข่งกับบอทนะครับ ให้ติด top 3นะครับ ความยาก Highly Skill นะครับ ตัวนี้ด่านอยู่นี้เนาะกดเข้าไปจะแตกมา 3 ด่านแบบนี้นะครับ ผมไม่มีตัวอย่างการเล่นให้ดูนะ เพราะว่ามันกินเวลานะครับ ใช้เป็นรถคันนี้นะครับผม แล้วก็จูนนี้นะครับ แข่งให้ครบทั้ง3ด่านก่อนค่อยทำ quest ถัดไปนะครับ ก่อนจะแข่งให้มาตั้งค่าความยากให้เป็น Highly Skill นะครับ แล้วก็ ปิดเกียร์นะครับ จาก manual ให้เป็น auto ซะสำหรับมือใหม่นะครับ ผมจะได้ขับง่ายๆนะครับ ตัวนี้เป็นแข่งกับบอทนะครับสำหรับขาวเหมือนกันเลย แต่ว่ารถบังคับก็คือบังคับขับหลังแล้วก็เครื่องวางหลังนะครับ จะเป็น Porsche นะครับ กดเข้าไปครับจะแตกมา 3 ด่าน ก็ใช้เป็น 911 GT 2 RS นะครับผม แล้วก็จูนนี้นะครับ ก่อนแข่งกันที่สำคัญครับสำคัญไม่งั้นรถมันจะสะบัดนะครับ คุมยากมากนะครับ ตั้งค่า difficult ก่อนครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ หาคำว่า traction control กับ stability ให้เป็น on นะครับสองอันนี้ แค่นี้ครับ เป็นอันจบนะครับ แล้วก็ขับไปแข่งปกติเลยครับ ต่อมาเป็นใช้รถคันเดิมได้เลยครับ จากพอร์ตด่านเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่ามันจะเปลี่ยนด่านใหม่นะครับ แตกออกมาเป็น3ด่านเหมือนกันเลย แข่งให้จบก็พอครับ ติด top 3นะครับ อย่าลืม
แล้วก็ตัวนี้ครับเป็น quest ขับห้ามชนแล้วก็มีจับเวลาด้วยนะครับผม ด่านจะเป็นเล็กๆตรงนี้นะครับกดเข้าไปข้างในเล่นได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น quest เข้าร่วม online adventure นะครับ quest สุดท้ายแล้วหรือว่า quest ลง rank นะครับผมให้เราทุกคนเข้าไปลง rank นะครับเข้าร่วม rank เนาะด้านล่างนี้นะครับ rank adventure นะครับตัวนี้สำหรับคนที่ปลดล็อกแล้วนะให้มาเล่นด่านใดด่านหนึ่งนะครับพวกนี้เลยเข้าร่วมเฉยๆนะครับไม่ต้องเอาที่1ก็ได้นะครับเล่นให้มันจบก็พอนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่ปลดล็อกนะครับให้มาเล่น quick play ด้านบนก่อนนะครับมันถึงจะปลดล็อกไอ้ด้านล่างนี้เรานะครับเล่นตัวนี้ก่อนนะครับสัก1แมตช์หรือว่าสักประมาณ5ตานะครับเล่นโหมดไหนก็ได้ที่เราจะเอาไปเล่นนะครับอยากเล่นน้องก็เล่นสัก5ตานะครับ